พอมากพี่
ไม่ได้จะให้กินหรอกทุบ
หมายถึงให้พี่อะไรเนี่ย
ได้ยิน
ไม่ดอกอ่ะ
หนูก็แพ้ชาเขียวนะ กินแล้วบ้า
ได้จัดเลยวะ เมื่อกี้อะไรเนี่ย เราช่องเจอตะกล้องเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าหนีนะ มาดิ
เกี้ยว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 
ต่อสัญญาเอาด่านอีก2 อาทิตย์
เห็นน้องช็อตเห็นช็อตสับของไหมคือผมสอนแค่ประมาณ5 นาทีนะก่อน
คือตื่นมาผู้ติดตามผมแบบเพิ่มรัวมากอะ
เท่าไหร่
300อะ
อ๋อแค่แบบว่าได้ประกาศใช่ไหม
ใช่คือแบบอยู่ทางเราตั้งแต่มันดังอะใช่ไหมล่ะ
พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าแบบพาทารอนแล้วเราแบบช่วยเอาไปโปรโมทอะช่องทางติดต่ออะไรแบบติ๊กแบบ Facebook IG อะไรพวกนี้แป๊บเดียวขึ้นมาเยอะแยะอยู่ดูดีมีชาติตระกูลอะไรอย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวก็ขึ้นละอยู่ที่เราด้วยว่าเราอยากทำโปรโมทเยอะแค่ไหนจริงๆอย่างไอโอมอย่างเงี้ยถ้ามันทำโปรโมทเยอะๆอะแม่งก็ดังแต่มันไม่ทำหนี
อินดี้อะ
หนี
แบบอินดี้
หลบกล้องทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ออกสื่อไม่อะไรแค่นี้ก็ยังดัง
ขนาดแบนผู้ติดตามด้วย
แบนด้วยนะ
ยังไงพี่เตรียมความพร้อมมาไงบ้างเนี่ย
พอมากพี่
ไอ้ของอะไรเอ้ายี่เห็นกลับมาแล้วเหรอ
มีตัวเดียว
ขอได้ป่ะอันเนี้ย
กิงเกอร์นะ
อยากได้อะอยากติดให้พี่บ้างดิ
โอ้อยากเอามาติดที่ต้นตีน
เฮ้ย
ดูดิดูถ่ายไว้ดีป่ะ
ตีหรือส้นตีนวะ
เลี้ยงน้องด้วยลองแข้ง
เอาอะไรมา
นี่มาติดตรงเนี้ย
โดนนัด
ระหว่างนี้ไอพี่ยืนนิ่ง
มาใหม่ต้อง 2 นิ้วกับ
ๆเฮ้ย
ดีพี่
เฮ้ยห้าวเลยเหรอ
เขาเด็กกว่าใช่ปะเอาดีเขาเด็กกว่าหรือไม่ใช่วะเอาดี
คนเด็ก
เขาเด็กกว่าใช่ปะ สาระ สาระแล้วทำไมใส่เสื้อ AlmondP
ยังไม่สกรีนไง
ไม่แล้วสรุปเขาเด็กกว่าวะสรุปเขาอายุเท่าไหร่
17
ชัวร์นะเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยคนแก่กว่า
ให้น้อง
น้องน้องกินน้องอย่างเงี้ยเออ ไม่ได้จะให้กินหรอกทุบ
หมายถึงให้พี่หรืออะไรเนี่ย
อุ้ยพี่พลอยมีหนวดอ่ะพี่พลอยเหมือนนี่เลยอ่ะไอ้อาจารย์ชิฟูอ่ะ เหมือนอาจารย์ชิฟูที่มีหนวดตรงอ่ะ ต้องกระยาลงมาอย่างเงี้ย
หนวดจิ้มลิ้ม
วันนี้เราใส่เอี๊ยมมานะคะนอกจากว่า ครั้งแรกที่หนูเข้าไปทารอนตอนนั้น winter 2023
แล้วก็โดนบอกว่ามันเหมือนเด็กเออ
ใช่บอกว่าเหมือนเชฟบอกเหมือนเด็กเออเหมือนแบบเป็นทุกอย่างแต่ว่าใส่แล้วชนะเพราะฉะนั้นนี่วันนี้
ใส่แล้วชนะเหรอ
เรากลับมาเอี๊ยมนะคะวันนี้ต้องชนะนะคะ ได้ยิน
ไหนดอกไม่ดอกอ่ะ
หนูก็แพ้ชาเขียวนะกินแล้วบ้ากินแล้วเออ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับชาเขียว
ผมนอนทุกคืนยังฝัน ยังเห็นว่ แล้วเฮ้ยอย่าถ่ายห้ามเอาลงนะ
แสดงว่า EP นี้ไอพียังปลอดภัยจากกินเมียครัวอยู่
ใช่
เออขาวเกาะเว้ย
เขาเกาะไม่ไรอ่อนให้เดี๋ยวขายรองเท้าให้ด้วย
เฮ้ย
โอ้โหขายขาวด้วย น้องดี
ได้
คนไม่มีเกิบเลย
จังหวะหนึ่งวิของ RV สำคัญมาก เดี๋ยวรออันติอีกฝั่งก่อนลูกผู้ชายพอ
ได้จัดเลยวะ
เมื่อกี้อะไรเนี่ย เราช่องซื้อตะกล้องเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าหนีนะ มาดิ
มาเข้ามาลำใต้ป้อมเหมืออยากโดนว่ะ
อ้าวพูดเหรออันแน่
อันแน่
กลัว
อันแน่
กลัวจัดเลยดูดิ
เฮ้ยหรือ
เข้ามาดิเข้ามาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเลยดีกว่ามาหลายรอบแล้วมาดิหลบก่อนหลบก่อน
ทำเพื่ออะไรวะ
มาดิมาดิเอาเลยปะล่ะเฮ้ยเอา
มึงล็อกจอเลยเหรอวะไอพีล็อกจอเลยเหรอพี่เดี๋ยวพี่ขอ
ให้ลำก่อนให้ลำก่อนอะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
เชี่ยเหมือนจะตายว่ะอะไรขำเหรอขำเหรอ
มาดิมาดิมาดิ
ขำเหรอขำเหรอ
มาดิมาดิ
ขำเหรอ
ต่อให้ต่อให้ไม่มีอันติไม่มีอันติ
ขำเหรอ
มาดิมาดิ
ไอ้เฮียลำเงียบมันจังวะ
เหม็มอ่ะ
คนมาเยอะเขินเปล่า
เฮ้ยดอกไม่โดนอะไรไม่รู้ผู้ชายแหละมาดิมาดิมาดิตายปะล่ะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี
ไม่หยิบของกินก่อน
ไม่กล้าไม่กล้า
ตายไม่กล้า
ดึงเคลียร์คลิปดึงเคลียร์คลิปดึงเคลียร์คลิป
ก่อน
ที่เหลือดึงเคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะเว้ย
อันติก5วิกันได้กันได้
แวนจะตีป้อมนะเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวกูค้ำให้เดี๋ยวกูค้ำให้
แวนฟรีนะแวนฟรีนะ
กูต้องเข้าไปเล่นนะแวนฟิกแวนฟิกแวนฟิก
เอ้ยกูใช้คีรา
คีราคีราลงคีราตายคีราตายเล่นไปเล่นไปกันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่กันไปกันไปกันได้อยู่
ไอ้หมิงหมิงตายหมิงตาย
หมิงล้มหมิงล้มหมิงล้ม
ดูดีดูดี
กูแข็งหลบ
ดูสกัดดี
สกัดได้ปะ
มีเกิดกูมี
เฮ้ยแวน
แวนล้มแวนล้มแวน
ดูแวนดูแวนดูแวนแวนใช่แวนใช่แวน
ตายตายกูเชนซีกูเชนซี
กูมีเกิดกูมีเกิดเฮ้ยกูแข็ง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 
สกัดวิกบัตสกัดวิกบัต
กูเคียว
สกัดก่อนสกัดตายสกัดตาย
กูมีเคียว
คีราตายคีราตายคีราตาย
ใช่ให้ใช่ให้ใช่
ยิงมาได้ปะ
เจอเพื่อน
กูมีเคียวกูมีเคียว
กูตายนะแวน
ดูอยู่ดูอยู่ดู
คีราอยู่นี่คีราอยู่นี่
ไปดูพี่มอนดูพี่มอนดูพี่มอน
ดูสกัดด้วย
แม็กแม็กนะกูแม็กนะแม็กเลยแม็กเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ดูเขาไปเล่นเลยต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
ให้กูกันให้กูกันให้
ให้กูแช่มัน
ไม่กล้าล้มไม่กล้าล้ม
มีเกิดอยู่เกิดกูมีเกิดมิกตายมิกตาย
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
ไม่สกัดแวนฟรีนะไม่แวนฟรี
แวนล้มแวนล้มแวนล้ม
แวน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 กูซ้ำดูเวฟด้วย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  ใครได้นะเว้ยใครได้นะเว้ย
จะตายแล้ว
ให้สโลให้
เฮ้ยกูเกี่ยวได้กูเกี่ยวได้เล่นไปเลยไปเลยไปเลยไปได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยว
ไปดูดิแวน
แวนแวนแวน
ตายตายตายมวยกูไล่ออกมาให้
สวย
กูไล่คนออกมาให้
เอาเบรกไกก้าก่อน
มากล้าก่อน
มากลางมากลาง
มากลางตายมากลางตาย
ไอ้คนมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่เล่นคนเล่นคนเล่นคน
ก่อนเล่น
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยต่อยแล้ว
ไหวไหว
พี่นั่นดูอยู่พี่นั่น
เหยียบกูแล้วมันเหยียบ
เฮ้ยกูแช่สกัดกูแช่สกัด
กูตายนะกูตายนะต้องเอา
ไหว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 เล่นไปเลยเล่นไปเลย
มันเคลียร์ไม่หมดมันเคลียร์ไม่ได้มันเคลียร์ไม่ได้
ไหวจบได้ได้กูต่อยได้กูต่อยได้กูต่อยได้
เก็บเข้าเอ้ย
ตาย
ตาย
มันหมดเยอะมากมันหมด
ฟิกงัดกูฟิกงัดกู
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเกี่ยวได้เปล่า
ลิเตอร์ฟิกแล้วนะลิเตอร์ฟิกแล้ว
กู
เกี่ยวได้นะเว้ย
กูฟิกโป๊กูฟิกแม่ฟิกแม่ตายตาย
ลิเตอร์ไม่ฟิกเพื่อน
เฮ้ยมันจะเล่นนะ
ต้องบอกก่อนต้อง
ดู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 เอโซเอโซเอโซ
เอโซ
เอโซเอโซ
ต
ลิเตอร์ลิเตอร์
พยายามพลิฟายแล้วพยายามพลิฟายแล้ว
ดึงออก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 
ได้ออกได้
ดูอยู่ดูอยู่
มาอยู่มาอยู่
กูโดนกูโดน
ดีดีดี
เฮ้ยฉลามฉลามฉลามหมดเพื่อน
ตาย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 
ไหวไหวอยู่เดี๋ยวเว้ยไหวอยู่เดี๋ยวเว้ย
เฮ้ยโซ่มั่วโซ่โซ่ฟิกโซ่ฟิกโซ่ฟิกแล้ว
ลองพยายาม
ตายตาย
สวยพอทิวคนเล่นคนเล่นคนเล่นคน
เลยลิเตอร์
ลิเตอร์หน่อยลิเตอร์หน่อยลิเตอร์หน่อย
เฮ้ยให้ยาให้ยาล้ม
เฮ้ยหลามหลามหลาม
ตาย
ตายหลามตาย
ให้ยาล้มแล้วเว้ย
เฮ้ยยุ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 ย
เล่นเลยดูดีดูดีกูแทงป้อมให้อยู่
ตายป้อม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 ตีป้อมตีป้อม
ตีป้อม
กูไหวตีป้อมเนี่ยตี
เฮ้ย
ไม่มีฟิกนะเว้ย
มันเกาตูดกู
เฮ้ยดูหยานหน่อยดูหยานหน่อยหยาน
นี่น่าจะขวานะไอ้พอสนี่น่าจะขวาแต่
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
น่าไม่ฟิกน่าไม่ฟิกน่าไม่ฟิกเลย
ดูหน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อย
ขอมองหน่อยดิ
กูเดินไปอยู่เพื่อน
กูเดินมาอยู่กูเดินมาอยู่
มาได้ปะ
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วใจเย็นดึงดึงเอ้ยได้อยู่
ได้ได้ได้
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
หน้าตายหน้าตาย
ลงมองนะเว้ยกูพอ
เฮ้ยกูถือคาเฟ่คาเฟ่
กลางกลาง
คาเฟ่ตาย
สวยสวยออกมามา
รับกู
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
ได้จบ
เฮ้ยอย่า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 
อันติเอ้ยรอติลุยลุยวงหน่อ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 ย
ดูกูหน่อยเพื่อน
อย่าก่อนอย่าตาย
วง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 
ไหวจบได้จบได้จบได้ไหวเว้ยสวยกัน
กูมาแล้วจ้า
คาเฟ่โดนคาเฟ่โดนกูสองบ่อแอมแบกสวย 3-0
ได้จบได้จบได้มีบัฟมีบัฟฉบเลยฉบเลยฉบเลยเออขวาขวาขวาได้ป้อมนึงมันเหลือป้อมเดียวแล้วสวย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 พี่ Psocute เดี๋ยวมึงดูพี่ Psocute เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวดูพี่ Psocute ด้วยเดี๋ยวดูด้วยดูฟิกด้วยไอ้นี่ชิบหายแล้วป้อมหน่อยจบไว้ เล่นเลยเล่นดิเล่นฟิกฟิกไอ้ ไอ้ โอ้โห ปังเออเอาก่อนเอาก่อนน้องเอาก่อนเตะสติ ไอ้เกี่ยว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  เฮ้ยเฮ้ยแคทแคทตีน้องแคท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 อย่าน้องแคทกูขอ แคท ไอ้แคทไม่ได้กลับอ่ะน้องแคทไม่ได้ลงแต่ไม่เป็นไรน้อง นี่
บรรยากาศใจหายไปนาน
บรรยากาศต้นซีซั่น เกมแรกเป็นไงเกมแรก
โอ้เกือบ40 นาทีนะคะ
ใจเต้นกันทุกคน
ก็คือบอกเลยในห้องอ่ะเชียนคอแตกแล้ววันนี้คือคนเยอะมากคนเต็มห้องวันนี้
วันนี้มาครบอะมาเต็มจัด
วันนี้แบบผู้บริหารตัวสำรองครบโค้ช2คนทีมงานโอ้โหห้องนี้คือแบบออยนั่งพื้นอะออยนั่งพื้นทีวีอย่างเงี้ยออยนั่งพื้น
จริงๆไม่ใช่ไม่มีเก้าอี้นะมันไม่ไปเอา
มันไม่ไปเอาเอง
แล้วพอเกม3ก็บ่นปวดคอพี่
แล้วก็ไปเอาเก้าอี้มา วอร์มมือรอแปะเลย นี่ถ้าสมมติว่าพี่โอมแปะมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เขาจะโกนเหรอวะ นี่
เขาอาจจะถีบระวังนะ
หรือว่าจะโดนถีบ
บรรยากาศต้นซีซั่นเว้ย
สวย
ระวังพี่โอมตกใคร
ให้ทีมต่อไป
เฮ้ย
ทีม
ต่อไปเหี้ยอะไรหมดอ่ะ จะเดิน
เฮ้ย
กลับบ้านเรียวข้ามทาลอน
เฮ้ย
ไม่แต่ถ้าวันนี้ถ้าอีกทีมชนะ เอ้ยพูดอะไรอ่ะ
ต่อสัญญาเอาด่านอีก2 อาทิตย์
เห็นน้องช็อตเห็นช็อตสับของไหมคือผมสอนแค่ประมาณ5 นาทีนะก่อนเข้าตู้อ่ะที่แข็งเป็นเกิดเป็นเคียวอ่ะ
เดี๋ยววันนี้น้องกลับไปลบรูปในไอจีแล้วพูดอะไรเยอะแยะวะ
เดบิวต์น้องใหม่ครับแบบว่าใครที่เข้ามาก็ต้องผ่านวิชาศาสตราการสับของ
ยัดไปหน่อยยัด
ดูไว้ดูไว้
มันจับมือผมไหมเนี่ยมันจับมือผมไหม
เมื่อกี้เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย เอา
ก็วันนี้ก็จบกันไปนะครับเราชนะมาได้ ชีวิตเรามันก็เหมือนกับปากังก้านะเพราะว่าเราคือตัวตลกครับ ฝากเชียร์ต่อด้วยนะครับ
ฮะ
กินอะไรเนี่ยสรุปไม่ คือวันเนี้ย ดูโอพวกเราอะจับอันนี้2 MVP อันนี้ Player of the Match คือ ฝั่งคู่ป่าออฟเนี่ยได้อะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
เตรียมหน้าไว้ตั้ง
ออฟได้หรือเปล่าเฮ้ย
อะไร
เปิดศึกเหรอเปิดศึกเหรอ เป็นครั้งแรกที่ carry กับ mage เราดีกันแล้วไป
หาเรื่องผู้แทน